เหตุการณ์ 14 ตุลา หรือวันมหาวิปโยค เป็นเหตุการณ์ที่นักศึกษาและประชาชนในประเทศไทยมากกว่า 500,000 คน ได้รวมตัวกันเพื่อเรียกร้องรัฐธรรมนูญจากรัฐบาลเผด็จการ จอมพลถนอมกิตติขจร โดยในเหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิต 77 ราย บาดเจ็บ 857 ราย และสูญหายอีกจำนวนมาก ในวันที่ 14 ตุลาคม พุทธศักราช 2516 สาเหตุ เหตุการณ์เริ่มมาจากที่จอมพลถนอมกิตติขจรทำการรัฐประหารตัวเองในวันที่ 17 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2514 โดยนักศึกษาและประชาชนมองว่าเป็นการสืบทอดอำนาจตนเองจากจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ ซึ่งในขณะนั้นจอมพลถนอมจะต้องเกษียณอายุราชการเนื่องจากอายุครบ 60 ปี อีกทั้งจอมพลประภาสจารุเสถียรบุคคลสำคัญในรัฐบาลก็มิได้รับการยอมรับเหมือนจอมพลถนอม แต่กลับต่ออายุราชการให้ตนเอง ประกอบกับข่าวคราวเรื่องทุจริตคอร์รัปชันในวงราชการต่างๆ สร้างความไม่พอใจแก่ประชาชนเป็นอย่างมาก พุทธศักราช 2516 29 เมษายน พุทธศักราช 2516 เฮลิคอปเตอร์ทหาร หมายเลข ททหารบใบไม้ 6102 เกิดอุบัติเหตุตกที่อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐม มีดาราหญิงชื่อดังในขณะนั้นคือเมตตารุ่งรัตน์โดยสารไปด้วย มีผู้เสียชีวิตทั้งหมด 6 คน ในซากเฮลิคอปเตอร์นั้นพบซากสัตว์เป็นจำนวนมาก ส่วนใหญ่เป็นซากกระทิง ที่ทางผู้ที่ใช้ล่ามาจากทุ่งใหญ่นเรศวร ซึ่งเป็นพื้นที่ป่าสงวน สร้างกระแสไม่พอใจในหมู่นิสิตมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และประชาชนทั่วไปเป็นอย่างมาก หลังจากนั้นปลายเดือนพฤษภาคม และต้นเดือนมิถุนายน นิสิตนักศึกษากลุ่มอนุรักษ์ธรรมชาติ 4 มหาวิทยาลัยได้ออกหนังสือชื่อ บันทึกลับจากทุ่งใหญ่ เปิดโปงเกี่ยวกับกรณีนี้ ผลการตอบรับออกมาดีมาก จนขยายผลโดยนักศึกษามหาวิทยาลัยรามคำแหงกลุ่มหนึ่ง ออกหนังสือชื่อ มหาวิทยาลัยที่ไม่มีคำตอบ เป็นผลให้ดร.ศักดิ์ ภาสุขนิรันดร์ อธิการบดีสั่งลบชื่อนักศึกษาแกนนำ 9 คนออก ซึ่งทำให้เกิดการประท้วงจนนำไปสู่การชุมนุมในวันที่ 21 และ 22 มิถุนายน ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ท้ายสุดดร.ศักดิ์ต้องยอมคืนสถานะนักเรียนทั้ง 9 คน และดร.ศักดิ์ก็ได้ลาออกไปเพื่อแสดงความรับผิดชอบ เริ่มต้นเหตุการณ์ 6 ตุลาคม มีบุคคลร่วมลงชื่อ 100 คน เพื่อเรียกร้องขอรัฐธรรมนูญ ซึ่งประกอบด้วยบุคคลหลากหลายอาชีพ หลายวงการ เช่น นักวิชาการ นักการเมือง นักคิด นักเขียน นิสิต นักศึกษา เป็นต้น จากนั้นบุคคลเหล่านี้ราว 20 คน นำโดยนายธีรยุทธ บุญมี ได้เดินแจกใบปลิวเรียกร้องรัฐธรรมนูญจากสถานที่ต่างๆในกรุงเทพ เช่น ประตูน้ำ สยามสแควร์ อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ โดยอ้างถึงใจความในพระราชหัตถเลขาของรัชกาลที่ 7 ที่ส่งถึงรัฐบาลถึงสาเหตุที่ทรงสละราชสมบัติ แต่ทางตำรวจนครบาลจับได้เพียง 11 คน และจับขังทั้ง 11 คนนี้ไว้ที่โรงเรียนตำรวจนครบาลบางเขน และนำไปขังต่อที่เรือนจำกลางบางเขน พร้อมตั้งข้อหาร้ายแรงว่าเป็นการกระทำอันเป็นคอมมิวนิสต์ โดยห้ามเยี่ยมห้ามประกันเด็ดขาด จากนั้นจึงได้มีการประกาศจับนายก้องเกียรติคงคา นักศึกษามหาวิทยาลัยรามคำแหง และตามจับนายไขแสงสุขใส อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดนครพนมขึ้นอีก รวมทั้งหมดเป็น 13 คน โดยกล่าวหาว่านายไขแสงเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังการแจกใบปลิวครั้งนี้ ซึ่งบุคคลทั้ง 13 นี้ได้ถูกเรียกขานว่าเป็น 13 ขบถรัฐธรรมนูญ ซึ่งเหตุการณ์เหล่านี้สร้างความไม่พอใจให้เกิดขึ้นครั้งใหญ่แก่มวลนักศึกษาและประชาชนอย่างมาก จนนำไปสู่การชุมนุมใหญ่ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ซึ่งในขณะนั้นเป็นช่วงของการสอบกลางภาคด้วย แต่ทางองค์กรนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ได้ประกาศและติดป้ายขนาดใหญ่ไว้ว่างดสอบ พร้อมทั้งยื่นคำขาดให้ทางรัฐบาลปล่อยตัวทั้งหมดนี้ก่อนเที่ยงวันเสาร์ที่ 13 ตุลาคม แต่เมื่อถึงเวลาแล้วรัฐบาลก็ไม่ยอมกระทำตามนั้น การจลาจล การเดินขบวนครั้งใหญ่จึงเริ่มต้นที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เมื่อวันที่ 13 ตุลาคม ออกไปตามถนนราชดำเนิน สู่ลานพระบรมรูปทรงม้า โดยมีแกนนำเป็นนักศึกษาและประชาชนเข้าร่วมด้วยจำนวนมาก คาดว่ามีกันราว 500,000 คน แกนนำนักศึกษาได้เข้าพบเจรจากับรัฐบาล และบางส่วนได้เข้าเฝ้า จนได้ข้อยุติเพียงพอที่จะสลายตัว แต่ทว่าด้วยอุปสรรคทางการสื่อสารและมวลชนที่มีอยู่เป็นจำนวนมาก ไม่อาจควบคุมดูแลได้หมด ก็นำไปสู่การนองเลือดในเช้าตรู่ของวันอาทิตย์ที่ 14 ตุลาคม เมื่อเกิดการปะทะระหว่างเจ้าหน้าที่รัฐและประชาชนที่บริเวณหน้าตำหนักจิตรลดารโหฐาน ด้านถนนราชวิถีตัดกับถนนพระราม 5 เมื่อกลุ่มผู้ชุมนุมจะสลายตัวกลับทางนั้น แต่ทางเจ้าหน้าที่ไม่ยอมให้ผ่าน จึงเกิดการปะทะกันจนกลายเป็นการจลาจลและลุกลามไปยังสนามหลวง มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ และถนนพระราชดำเนิน ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เวลาบ่าย พบเฮลิคอปเตอร์ลำหนึ่งบินวนอยู่เหนือเหตุการณ์ และมีการยิงปืนลงมาจากเฮลิคอปเตอร์ลำนั้นเพื่อสลายการชุมนุม โดยผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ยืนยันว่าบุคคลที่ยิงปืนลงมานั้นคือ พลเอกณรงค์ กิตติขจร ต่อมาในเวลาหัวค่ำ สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย ประกาศว่า จอมพลถนอมได้ลาออกจากตำแหน่งแล้ว และมีพระบรมราชโองการโปรดแต่งตั้งนายสัญญาธรรมศักดิ์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี มีพระราชดำรัสแถลงออกโทรทัศน์ด้วยพระองค์เอง แต่ทว่าเหตุการณ์ยังไม่สงบ โดยกลุ่มทหารได้เปิดฉากยิงเข้าใส่นักศึกษาและประชาชนอีกครั้ง หลังจากพระราชดำรัสทางโทรทัศน์เพียง1 ชั่วโมง เมื่อนักศึกษาพยายามพุ่งรถบัสที่ไม่มีคนขับเข้าใส่สถานีตำรวจ อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย เนื่องจากผู้ชุมนุมนับพันยังไม่วางใจ สถานการณ์ได้มีการประกาศท้าทายกฎอัยการศึกในเวลา 22 นาฬิกา และประกาศว่าจะอยู่ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยทั้งคืน เพื่อให้แน่ใจว่าไม่ได้ถูกหลอกอีกครั้ง ในตอนหัวค่ำวันที่ 15 ตุลาคม ได้มีการประกาศว่า จอมพลถนอม จอมพลประภาส และพลเอกณรงค์ได้เดินทางออกนอกประเทศแล้ว เหตุการณ์จึงค่อยสงบลง และวันที่ 16 ตุลาคม ผู้ชุมนุมและประชาชนต่างพากันช่วยทำความสะอาดพื้นที่ พื้นถนน และสถานที่ต่างๆที่ได้รับความเสียหาย หลังเหตุการณ์ ภายหลังเหตุการณ์นี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระบรมวงศานุวงศ์ ได้เสด็จเยี่ยมผู้ได้รับบาดเจ็บตามโรงพยาบาลต่างๆ และสำหรับผู้เสียชีวิต ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้มีการ พระราชทานเพลิงศพผู้เสียชีวิต ที่ทิศเหนือท้องสนามหลวงด้วย และนำอัฐินำไปลอยอังคารด้วยเครื่องบินของกองทัพอากาศที่ปากแม่น้ำเจ้าพระยาอ่าวไทย คณะรัฐมนตรี มีมติให้ก่อสร้างอนุสรณ์สถาน 14 ตุลาขึ้น ที่สี่แยกคอกวัว ถนนราชดำเนินกลาง โดยกว่าจะผ่านกระบวนการต่างๆ และสร้างจนเสร็จนั้น ต้องใช้เวลานานถึง 28 ปี หลังจากเหตุการณ์ครั้งนี้มีการร่างรัฐธรรมนูญขึ้นมาใหม่ โดยสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญ ประกอบด้วยประชาชนต่างๆ จากหลายภาคส่วน โดยไม่มีนักการเมืองร่วมอยู่ด้วยเลย และใช้สนามม้านางเลิ้งเป็นสถานที่ร่าง โดยเรียกกันว่า สภาสนามม้า จนนำไปสู่การเลือกตั้งในต้นปีพุทธศักราช 2518 ซึ่งในช่วงระยะเวลานั้น มีคำเรียกว่าเป็นยุคฟ้าสีทองผ่องอำไพ แต่ทว่าเหตุการณ์ต่างๆในประเทศยังไม่สงบ มีการเรียกร้องและเดินขบวนของกลุ่มชนชั้นต่างๆในสังคม ประกอบกับสถานการณ์ความมั่นคงในประเทศรอบด้าน แม้รัฐบาลชุดใหม่ที่มาจากการเลือกตั้ง ก็ไม่มีเสถียรภาพเพียงพอที่จะแก้ไขสถานการณ์ได้ จนนำไปสู่เหตุการณ์นองเลือดในประวัติศาสตร์ อีกครั้งของเมืองไทย เมื่อปีพุทธศักราช 2519 คือเหตุการณ์ 6 ตุลา
ครับ ผมมีคำถามจะถามคุณว่า คุณรู้สึกยังไงกับเหตุการณ์ 14 ตุลาบ้างครับ
ครับสำหรับความคิดของผมนะครับ เมื่อกี้เพิ่งเรียนมาเลย ก็ผมรู้สึกว่าประชาชนไม่ได้รับความเป็นธรรมจากรัฐบาลครับ แล้วก็ มีการแบบรวบรวมอำนาจไว้ที่บุคคลแบบคณะเดียวหรือฝ่ายเดียวครับ
ครับ แล้วคุณรู้สึกยังไงกับจอมพลถนอมบ้างครับ
เขาไม่เท่าเทียมมันเขาไม่แฟร์ครับไม่ยุติธรรมเลย เขาสั่งมาฆ่าประชาชนนี้ไม่ได้ครับ ไม่ได้ไม่ได้ผมไม่ยอม
อ๋อโอเคครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
น้องครับ
ครับ คุณรู้สึกยังไงกับเหตุการณ์ 14 ตุลาบ้างครับ
ก็มันเป็นการที่ประชาชนออกมาเรียกร้องประชาธิปไตยอย่างแท้จริงเลยครับ
ครับผม แล้วคุณรู้สึกยังไงกับจอมพลถนอมกิติขจรบ้างครับ
ผมว่าจอมพลถนอมเนี่ยมีความเผด็จการมากเกินไปทำให้ประชาชน ทุกคนที่มาประท้วงเนี่ย ต้องตาย
อ๋อโอเคขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ ผมธีรวัตรแสงจันทร์นะฮะม.3/6 เลขที่19ครับผม
คุณรู้สึกยังไงเหตุการณ์ 14 ตุลาบ้างครับ
ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ฮะ ไม่ค่อยมันนะ คนตายเยอะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ครับคำถามต่อไปฮะ
ครับ คุณรู้สึกไงกับจอมพลถนอมกิติขจรบ้างครับ
ก็หน้าตาดีใช้ได้ฮะ เสียงเดียวหัวเถิกไปหน่อยแต่โหดนะฮะ ไม่ไหวอ่ะ ครับ จุ๊บจุ๊บ
ครับผมธนกิจนะครับ
ครับ คุณรู้สึกไงเหตุการณ์ 14 ตุลาบ้างครับ
ผมรู้สึกว่าเป็นเหตุการณ์ที่เลวร้ายเกินไปครับ มีประชากรสูญเสียเป็นแสนแสนคน มันเป็นช่างเป็นว่าไม่ใช่อะไรที่เลวร้ายมากครับ
คุณรู้สึกไงกับจอมพลถนอมกิติขจรครับ
ผมคิดว่าจอมพลถนอมนี่เขาใช้ระบบเผด็จการมากเกินไปครับเลยทำให้ประชากรสูญเสียเป็นแสนแสนคน ถ้าเกิดเขาปล่อยวางสักนิดนึงนะครับ จะมีเรื่องดีมากกว่านี้ครับ
อ๋อขอบคุณมากสวัสดีครับ
ครับมีอะไรครับ
ผมมีอะไรจะถามคุณนิดหน่อยนะครับ คุณรู้สึกไงเหตุการณ์ 14 ตุลาบ้างครับ
ก็รู้สึกเสียใจในการสูญเสียนะครับ เพื่อแลกมาด้วยประชาธิปไตยนะครับ
ครับ คุณรู้สึกไงกับจอมพลถนอมกิติขจรบ้างครับ
ก็เขาเป็นคนที่เท่าที่ผมรู้มาเขาเป็นยึดอำนาจไปกับ ตัวเองนะครับ ยึดสิทธิและก็เสรีภาพของประชาชนเอาไว้ครับทำให้ประชาชนเสียสิทธิและเสรีภาพของตัวเองไป
โอเคขอบคุณมากครับอ๋อสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมจะมีคำถามอยากจะสอบถามคุณหน่อยนะครับ คุณรู้สึกยังไงกับเหตุการณ์ 14 ตุลาบ้างครับ
ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ ก็คือ คิดว่า มันเป็นการสูญเสียที่ยิ่งใหญ่มากเลยสำหรับตัวเอง ซึ่ง หนูก็รู้สึกว่าเสียใจ อย่างยิ่งเลยค่ะ
โอเคครับ แล้วคุณรู้สึกไงกับจอมพลถนอมกิติขจรบ้างครับ
เขาเป็นคนที่โหดร้ายมาก เขาเป็นคนที่ ยึดอำนาจทุกคน หนูไม่รู้จะตอบไงละค่ะ ขอบคุณค่ะ
คุณคิดยังไงกับวันที่ 14 ตุลาครับ
อ๋อ เป็นเหตุการณ์ที่น่าสลดใจมากครับ เกิดการเสียชีวิตของนักศึกษา ในปีก่อนๆโน้นนะครับ เขาเสียชีวิตกันเยอะมากเลยครับ
แล้วคุณรู้สึกยังไงกับ จอมพลถนอมบ้างครับ
อ๋อเขาฆ่าคนเยอะมากเลยครับ มันน่าจะมีวิธีอื่นที่หยุดการชุมนุมนั้นด้วยสันติวิธีมากกว่านี้ครับ ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณสำหรับว่าครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมมีคำถามที่จะถามคุณหน่อยนะครับ คุณรู้สึกยังไงกับเหตุการณ์ 14 ตุลาบ้างครับ
วันที่ 14 ตุลานะครับ ผมรู้สึกแบบ เสียใจมากครับเศร้าใจ ก็วันนั้นนะครับ เราต้องเสียนักศึกษาดีๆ ไปเยอะมากเลยนะครับ
อ๋อแล้วคุณรู้สึกไงกับจอมพลถนอมกิติขจรบ้างครับ
ก็เศร้าใจมาก ผมก็คิดว่าเขาเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงเกินไปนะครับ ส่วนเรื่องอื่นๆนี่ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจนะครับ
อ๋อโอเคขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ
ครับ คุณรู้สึกไงเหตุการณ์ 14 ตุลาครับ
ก็รู้สึกเสียใจนะครับ กับการสูญเสียของประชาชนนะครับ
ครับ คุณรู้สึกไงกับจอมพลถนอมกิติขจรครับ
ก็รู้สึกว่าเขาเป็นคนที่เผด็จการนะครับ ใช้การปกครองแบบมั่นใจในตัวเองมาก
อืมโอเคขอบคุณมากครับ
สำหรับเหตุการณ์ 14 ตุลาเป็นเหตุการณ์ที่นักศึกษาออกมาเรียกร้อง รัฐธรรมนูญ เนื่องจากว่าในตอนนั้นเนี่ยมันเป็นสมัยที่ ประเทศไทยเนี่ยอยู่ภายใต้การปกครอง รูปแบบเผด็จการ โดยมีแกนนำ ที่เป็นนายกรัฐมนตรีก็คือจอมพลถนอมกิติขจร รวมถึง จอมพลประภาสจารุเสถียรแล้วก็พันเอกณรงค์กิติขจร ร่วมบริหารประเทศอยู่ตอนนั้น ซึ่งการเรียกร้องดังกล่าวเนี่ยมันก็แสดงให้เห็นถึงการมีส่วนร่วมทางการเมืองของนักศึกษา มากขึ้น แล้วก็ทำให้ นักศึกษาเองเนี่ยได้มีสิทธิได้มีการแสดงความคิดเห็น เกิดขึ้นในยุคนั้น ตรงนี้มันก็ส่งผลที่ทำให้ นักศึกษาเนี่ยได้เข้ามามีส่วนร่วมทางการเมืองเนี่ยมากขึ้น